พุ้นนะครับ ป๊าด ขาเห็ดบ่แม่นสองดอกติดบ่นี่ โอ้ ตาสะออนเนาะครับ เห็ดตะไคดอกตูมครับนี่ สามดอกติดเลยครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ เข้าป่าเก็บเห็ดแต่เช้าครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันหยุดเนาะครับ วันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2565 ครับ กะมาแต่เช้าเนาะครับ มื้อนี้ครับ เพราะว่าแจ้งมานี่คนกะสิมาเนาะครับ คนกะสิมาหลายโพด ก็เลยอาศัยว่าต้องมาไต่เอาแต่เช้านี่แหละครับ ดอกแรกครับ กะคือเก่าเนาะครับ เพราะว่าทางนี้มันส่วนหลายมันจะออกแต่เห็ดตะไคนะครับ ดินก็แห้งครับ เบิ่งแหน่สภาพดิน แต่ว่าเห็ดก็ยังออกเนาะครับ พิกัดกะจังหวัดลำพูนเนาะครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกนี้เบิ่งแหน่ครับ บ่มีคนเห็นครับ เสียดายครับ เน่าแล้ว เบิ่งแหน่ล่ะครับ เห็ดจนเน่าจนแห้งครับ โอ้ เสียดายครับ เหมือนจะมีหลายดอกอยู่เด้นี่ แตกแล้วครับ ส่วนหนึ่งก็ได้ โอ้ ขายาวครับ เห็ดดอกนี่ ฝนก็บ่ตกมาหลายมื้อแล้วเด้ครับ บ่แม่นสิ 3 อาทิตย์แล้วบ่ คันยังเป็นจั่งซี้อยู่ บ่รู้ว่าเห็ดมันจะจั่งใดเนาะครับ บ่รู้ว่ามันสิเซาออกบ่นะ พุ้นครับ ขาวจันทร์พานเลยครับ พุ้น พุ้นดอกหนึ่ง เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเนาะครับ เหมือนจะมีสองดอกครับ หม่องนี้ โอ้ ครับ ขาเป็นตาขาใหญ่อยู่เด้นี่ พุ้นน่ะ กวาดเบิ่ง เดี๋ยวมีดจิ้มเบิ่งคักๆ กันนะ พุ้นน่ะครับ ป๊าด ขาเห็ดบ่แม่นสองดอกติดบ่นี่ ขาใหญ่อุบาทว์ครับนี่ สะออนดอกเห็ดครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ เฒ่าแล้วนี่ เอาได้บ่ เอาได้อยู่ครับนี่ ขาใหญ่เนาะครับ ขาเห็ดเนาะ โอ้ย ขาอยู่เลิกครับ เสียดายเด้ ดึงขึ้นมามันแตกก่อนไหมครับ ขาเห็ด โอ้ ขี้ดินนี่ แข็งคักครับนี่ ขนาดเอามีดแทงเข้าไปเด้นี่ ตัดบ่ถืกตีนเห็ด โอ้ แต่สะออนเนาะครับ เห็ดตะไคดอกตูมครับนี่ สามดอกติดเลยครับนี่ ขายาวๆ ซะละครับนี่ เห็ดไคหน้าแตกครับนี่ ดอกขี้ร้ายแฮง นี่ครับ สำหรับเห็ดเช้านี้เนาะครับ เช้านี้คนกะมาเก็บเห็ดหลายคือกันครับ แต่ว่าผมมาแต่เช้าเนาะครับ มันกะถือว่าได้เปรียบจักหน่อยเนาะครับ ผมกะจะแบ่งไปขายเนาะครับ ส่วนหนึ่ง ส่วนดอกที่มันขี้ร้ายๆ ดอกหน้าแตกๆ ผมก็จะไปล้างแล้วก็เอาไปย่างตำป่นเนาะครับ กะพอได้อยู่ครับ แต่กะลุ้นกันต่อไปเนาะครับ เพราะว่าฝนมันบ่ตกมาหลายอาทิตย์แล้ว กะได้ยินข่าวว่าเดี๋ยวมันเหมือนฝนมันจะทิ้งช่วงเนาะครับ ครับ จั่งใดผมกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube เพจ Facebook ให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ ช่องเอฟชัยณรงค์ครับ ชื่อเจ้าของเองครับพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ผมกะขอตัวกลับก่อนเนาะครับ สิแบ่งเห็ดไปขายครับ บัดทีนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ กลับแล้วเด้อครับเด้อ